ไอตัว S ที่เขียนอยู่เป็นตัว S ตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กอะฮะ
ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สำคัญจ้ะ
เขียน SOOL แล้วก็ out A U T
SOLD.
SOLD ฮะ out SOLD
แล้วก็วะเว้นวรรคแล้วก็ out เหมือนหนูเขาเอาคำว่า
วักวัก out
in on under มาใส่ตามหลังกริยาอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ไม่ได้ใช้คำว่า in on under แต่ใช้คำว่า out ที่แปลว่าออกไป
เออ
ออกไป out
เออเออ
เนื้อออกไหมเคยได้ยินไหม out
get out
เหมือนแบบเออ get out อย่างเงี้ยก็คือเนี่ยเห็นป่ะใช้ get เนี่ยเป็นกริยาแต่เติมคำว่า out มาขยายมันเพิ่มขึ้น
อืม
ขายก็เหมือนกันเอาคำว่า out มาขยายขายยังไงขายออกไปแล้วอย่างเงี้ย
เอาค่ะออกไปแล้ว
ก็เป็น sold out หรือ sell out อย่างเงี้ย
sold out เราไม่คุ้นคำว่า
sold out
sell out เลยคือแต่ sold out
sell out ไม่ได้จ้ะเพราะว่า sell เนี่ยมันเป็นกริยาปัจจุบันคือขายอยู่ยังขายอยู่แต่เราเอา
ปัจจุบันอ๋อ อืม
out มาเพิ่มไปขายออกไปแล้วนั่นคือเกิดขึ้นในอดีตให้มันชัดเจนมากขึ้นอย่างเงี้ย
อื
ใช้คำว่า
ม
out มาขยาย
out
sold
sold out <laughs> หนูไม่เคยเห็นใครเขาพูด sell out เลยแค่แต่ sold out sold out นะ
เพราะว่ามันขายออกไปแล้วไงมันเกิดขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ของขาดมันของมันหมดแล้วมันขายออกไปแล้วไง
อือหือ
มันไม่ได้เกิดขึ้นในปัจจุบัน
โอเค ครัชจะได้เขียนจะดูเป็นภาษาอังกฤษดูอินเตอร์ขึ้นหน่อย <laughs> โอเค เจ้า เฟอ เฮ้ย พี่มี จิมจิมจิม นอน โอเคเดี๋ยวนะ โอเค เก็บโต จีติ๋ม